คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่กวนๆจนอาจทำให้คุณขำจนท้องแข็ง หรืออาจถึงขั้นขำจนขี้แตกเลยก็ว่าได้ ควรหาเพื่อนๆ มานั่งขำด้วยกัน ขอให้ทุกคนชมคลิปแบบมีความสุขสนุกสนานกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้สนับสนุนโดยเทียนไขตราว่องไวจุดแล้วลุกไหม้ไฟลามไปทั้งบ้านนะครับผมอ่ะลองใช้กันดูวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากบุคคลที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีสูตรยาผีบอกแล้วก็สามารถรักษาโรคได้สารพัดโรคนะครับเราจะมาพิสูจน์กันวันนี้ครับขอรับอาจารย์ฤทธิเดชสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยเป็นสูตรยาผีบอกเลย
ก็ต้องบอกก่อนว่า
อืม
ใครที่ชมอยู่นะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
นะครับเพราะว่าบางคนก็เชื่อ
ครับ
บางคนก็ไม่เชื่อ
อาจารย์เอาสูตรนี้มาจากไหนฮะ
เป็นสูตรของต้นตระกูลตั้งแต่
อืม
อาเหล่ากง
แล้วอาจารย์เอามาแจกในรายการนี้มันไม่เป็นความลับเหรอครับ
สูตรยาเทวดาเนี่ย
อืม
หรือว่าหลายคนจะเรียกว่ายาผีบอกก็ได้ถ้าผมเก็บไว้กับตัวผมตายไปมันก็ตายไปกับผม
อืม ศูนย์ไปด้วย
เอาถูกไหม
ครับคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวเราจะทำสูตรนี้ไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกครับใครจดได้จดครับใครอยากจะทำทำตามไปได้เลยอ่ะเรามาเริ่มเลยฮะอาจารย์เริ่มจากอะไรก่อนครับ
นะครับผม ให้เตรียมครกก่อน
เตรียมครกฮะ
เนี่ยฮะ แล้วก็รากผักชี
รากผักชี
แต่อยากจะให้หาผักชีที่มันได้แปดปีขึ้นไป
โอ้ดูไงอาจารย์แปดปีไม่เหี่ยวเหรอผักชีอ่ะ
ก็นั่นแหละคือคุณพยายามเลี้ยงให้ได้
รากผักชีอายุแปดปี
อ่ะรากผักชี เนี่ยสังเกตว่าต้นจะอวบใหญ่
อืมใหญ่กว่าใหญ่กว่าปกติ
นะฮะ อย่างกับปกตินะฮะถ้าไม่ถึงแปดปีใช้ไม่ได้
ใช้เยอะไหมอาจารย์
สองต้น
อ่าสองรากนะ
นะครับ ท่องนะโมสามจบ
ก่อนตำเหรออาจารย์คุณผู้ชมก็ดูสูตรนี้แล้วก็จดด้วยนะฮะอันที่หนึ่งคือรากผักชีนะ
อ่ะหลังจากนั้นอ่ะ
ตำนะ แล้วอะไรต่ออาจารย์
พริก
พริกอืม
เนี่ย
เม็ดเขียวหรือเม็ดแดง
เม็ดแดงเม็ดแดงห้าเม็ด
เม็ดเกินกว่านี้ได้ไหม
มันอยู่ที่ว่าอาการของคนไข้นะอย่างอาจารย์เนี่ยอ่ะห้าเม็ดเห็นไหมฮะ
อันโรคทั่วไปนะ
อ่ะใส่ไปนะครับเม็ดเขียวแปดเม็ด
ห้าเม็ด แดงห้านะครับเขียวแปด
จดนะฮะจดนะ
ต้องจดนะเพราะเป็นสูตรนะอาจารย์ของอาจารย์นะ
นะอ่ะเนี่ยแปดเม็ด นะครับ
แปดเม็ดพริกแกว
อ่ะ แต่แล้วแล้วแต่อาการถ้าสมมติว่าขั้นรุนแรงอาการหนักเอาว่าล่อแร่ติดเตียงแล้วโคม่าแล้วหนึ่งหยิบมือกำขึ้นมาอย่างนี้
อาการหนัก โคม่า หยิบมือหนึ่ง
หยิบมือหนึ่งกำนี้แล้วก็ปล่อยลงไปนะฮะหลังจากนั้นตำ
ตาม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 กระเทียม
กระเทียมนี่อยากให้เป็นกระเทียมจากศรีสะเกษ
กระเทียม
ใช่ฮะ
รากผักชีพริกกระเทียม
ใช่ฮะ
มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มคุ้นคุ้น
กระเทียมหนึ่งหยิบมือ
มือ
กั้นใจปล่อยลงไป
เริ่มไม่นับแล้วเริ่มเป็นหยิบมือแล้ว
นะหลังจากนั้นเกลือ
เกลือ
ครึ่งหนึ่งพอ
ครึ่งช้อน
ใส่ไปตำให้ละเอียดก่อน อ่ะน้ำตาล
ใส่ด้วยเหรอฮะ
กั้นใจใส่ลงไป เห็นไหมกั้นใจใส่ลงไป
สองช้อน
ถูกต้องหลังจากนั้น มะนาว มะนาวเนี่ยถ้าหาได้ มะนาวเนี่ยอยากให้เป็นมะนาวเขาเรียกว่ามะนาวน้ำแรกลูกแรกเลยหรือช่อแรกที่ได้เนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีถ้าเป็นมะนาวที่มันเคยออกลูกแล้วเรามาใช้ไม่ได้
อืม อาจารย์ดูคล่องเนอะ ดูคล่อง ยาผีบอกเนี่ยแน่นะ
ดูนะต้องต้องตวงนะหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งพอแล้ว ตวงเนี่ยสมมติว่ามะนาวอ่ะอันนี้เท่าไหร่สองละ
สองแล้ว
อ่าสองอ่ะ
ทางบ้านนี่ก็กลืนน้ำลายตามอาจารย์แล้วล่ะ
อ่า อันนี้สาม
พอ สามแล้วนะ
สาม
สี่
อ่าสี่อันนี้มันเป็นการแก้เคล็ดภาษาจีนเขาเรียกอะไรตาย
สี่
สีคือตายเวลาเราปรุงเข้าไปสี่ช้อนไม่สีคือไม่ตาย
ไม่ตาย
อ่ะหลังจากนั้น น้ำปลา มะนาวสี่
มะนาวสี่
น้ำปลาต้องสี่
เท่ากัน
เท่ากันหนึ่ง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปนะ
ฮะ เดี๋ยวมันฉุน อาจจะนี่คน
เสร็จแล้วอาจารย์
เรียบร้อย
เออคุ้นจังเลยอาจารย์ เป็นไงอาจารย์
ลอง
หืมหอยแมงภู่นะ
อ่า
อาจารย์นี่มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไร
เนี่ยหลายคนก็บอกเวลาทำ
ไม่ต้องหลายคนหรอกกูเดี๋ยวบอกตรงนี้แหละ
ไม่ใช่มันเป็นยาผีบอกยาเทวดา
กุ๊กเทวดา
ยาเทวดา
แม่นะถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วสองแก้วนะอาจารย์เนาะ
ทำไมน้ำลายจะไหล
เออนะไม่ต้องว่าบอกอาจารย์หรอกผมก็ไหลเนี่ย ทำอะไรก็อร่อยนะ นี่คุณผู้ชมครับยาผีบอก ลองชิมดูนะฮะ
อะลองชิมดู
อ่ะ กำลังดีเลย
นะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ใช่ เป็นยา
ผีบอก
ยาผีบอกเป็นยาเทวดาเนี่ยพูดไปเท่าไหร่ก็ไหลไป ยาผีบอกนะครับอย่าลืมนะครับรักษาได้ทุกโรคนะครับเป็นวิทยาทานยังไงก็เอาไปบอกต่อๆกันนะครับ
อืม กุ้งนะนึ่งกุ้งนะหรือว่าปูหรือว่าแบบ
หอยแครงลวกแล้วร้อน
โอ้โห
แบบเลือดไม่ต้องแบบไม่อ่าเลือดนิดๆกินกับยาผีบอกได้
นิดๆนะ ยาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ยาผีบอก
เอออ่ะคุณผู้ชมลองลองดูแล้วกันนะครับว่ายาผีบอกหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมคงจะรู้กันแล้วขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ยาผีบอก
ผีบอก
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.